โอเคโยสวัสดีครับวันนี้อยู่ช่อง Oshi biker นะครับวันนี้เราจะมารีวิว วาย แซด เอฟ R สิบห้า ปี สองพันสิบเก้า
พันยี่สิบ
สองพันยี่สิบ สองพันสิบเก้า นะครับประมาณนี้เป็นตัว
ไม่รู้ว่า
All New นะฮะโอเคครับเราก็จะมารีวิวของแต่งนะครับอันนี้ครับเจ้าของเจ้าของรถนะฮะสวัสดีครับพี่ชื่ออะไรครับ
ชื่อแตมครับ
โอเคครับทำช่องอยู่ใช่ไหมได้ข่าว
ทำช่องเลยครับ
ขอชื่อช่องเลยครับ
TMK biker Channel
อ่าฮะโอเคมาต่อที่รถเลยฮะแล้วคันนี้ขี่ได้ได้มากี่ปีแล้วครับ
คันนี้ได้หกเดือน
อะไรนะครับ
หกเดือนหกเดือน
ได้มาหกเดือนดูของแต่งฮะหกเดือนดูสภาพรถหกเดือนนึกว่าขี่มาสักห้าปีอะไรเงี้ยครับโอเคครับโอเคมาเริ่มจากชุดบนก่อนเลยที่เห็นเด่นๆชุดหน้าครับชุดหน้าของอะไรครับ
ชุด
ใช่
เป็นทรง
ครอบละ
อาร์ หก ของ โออาร์
โอ้
หก
ครับต่อแล้วครับนี่ฮะครอบหน้า อาร์ หก ทำให้มันดูแบบสปอร์ตแล้วเหมือน อาร์ หก มากขึ้นใช่ไหมพี่มันดูเหมือนกับตัว วาย แซด เอฟ อาร์ หก นะฮะก็ต่อไปชิว
ชิลเป็นของทรง อาร์ หก ครับ
อ๋อ
แปดร้อยเก้าสิบบาทของ โอ อาร์
อืมถือว่าราคารุนแรงอยู่นะแล้วก็ต่อไปก็จะเป็นไฟเลี้ยวอ่าไฟเลี้ยวไฟเลี้ยวอันนี้
ไฟเลี้ยวก็จะเป็นทรงหยดน้ำครับ
อ่าฮะได้มาราคาเท่าไหร่ครับ
ร้อยแปดสิบบาท
อ่าฮะโอเคครับแล้วก็ต่อไปก็มาดูที่ชุดบนชุดบนก็จะมีเห็นเด่นๆเลยก็คือกันสะบัดกันสะบัดได้มาเท่าไหร่ครับ
สามพันเจ็ดร้อยห้าสิบบาท
เป็นของ
เป็นของ Racing Boy
อ๋อฮะใช้มัน feel feeling เป็นไงฮะระหว่างใส่ใส่ใส่กับไม่ใส่
ก็คือถ้าไม่ใส่หน้ามันเบาอะแต่ถ้าใส่มัน
มันจะหนืดแล้วมันจะแบบ
ดูคอแข็ง
K.
เวลาเจอหลุมเจออะไรมันจะไอ้นี่ขึ้นใช่ไหมพี่
ใช่
อ๋อโอเคครับต่อไปก็จะเป็น พวกจะเป็น กันรอยตรงแผงคอ ใช่ไหมพี่กันรอยแผงคอเนาะแล้วก็ ที่จับโทรศัพท์นะครับแล้วก็ ทางด้านของฟิล์มติดหน้าจอ แล้วก็ จะเห็นอยู่ว่าคันนี้ไล่แบบไล่น็อตทองทั้งคันเลยใช่ไหมครับ
อันนี้เป็นฝาครอบน็อตครับไม่ใช่น็อต
อ๋อ ก็คือเราสามารถถอดถอดออกมาเปลี่ยนได้เลย
ใช่ครับ
อ่าฮะต่อไปก็คือ มาดูจุดเด่นเลยก็คือ ท่อ Akrapovic นะอันนี้ทรงอะไรพี่
อันนี้เป็นสิบสี่นิ้วครับ
อ๋อ มีคอฟูหรือว่า slip-on ครับ
เป็นสลิปออน
อ่าฮะ แล้วก็มาที่ ท้ายสั้น ท้ายสั้นอันนี้
ท้ายสั้นเป็นของปีรัญญาครับ
ครับ
สี่ร้อยห้าสิบบาท
อ่าได้มาราคาถือว่าสมเหตุสมผลอยู่นะราคาแล้วก็ได้ของปิเรนยาด้วยต่อไปก็คือ ไฟเลี้ยว
ไปเลี้ยวเป็นทรงหยดน้ำครับพร้อมขาสามร้อยแปดสิบบาท
โอ้ ถือว่าราคาเอาเรื่อง เอาเรื่องเลย นะครับแล้วก็มาดูกันที่ มือเบรกมือคลัตช์ อันนี้เป็นของ
มือคลัตช์เป็นของโคไดครับแปดร้อยเก้าสิบ
อ๋อฮะ ถือว่าสวยมากเลยนะแล้วก็ ดูจากตรงนี้นะฮะก็คือ อาร์ สิบห้า คันนี้เป็น ของเป็นลาย Monster ใช่ไหมพี่เป็นตัวพิเศษ
ใช่ เป็นตัวปกติ
เอ่อถามหน่อยมันต่างกับตัวตัวปกติยังไงครับ แบบ
มันน่าจะแตกต่างกันที่ลาย
ที่ลายแล้วก็อาจจะมีข้างในนิดหน่อย
ใช่
อ่าโอเคครับก็ราคาคันนี้เท่าไหร่ครับถ้าเป็นลาย Monster
ราคาคัน เก้าหมื่นแปดพันห้าร้อย
เก้าหมื่นแปดเก้าหมื่นแปดห้าร้อยนะครับ เก้าหมื่นแปดพันห้าร้อยถ้วนนะแล้วก็ เดี๋ยวดูมันสปอร์ตมาก นะครับ โอเคนะครับ ร้อยร้อยแปดสิบใช่ไหมครับ ร้อยแปดสิบนะฮะ อาร์ สิบห้า ไม่ได้โหลดไม่ได้อะไรเลยใช่ไหมครับเดิมๆนะฮะ เต็มเท้า โอเคครับเต็มเท้าแล้วก็ ถือว่า คันใหญ่นะคัน คันยูเท่าๆเนี่ย
เต็มมาผมด้วย
เท่าแบบ เท่ากับบิ๊กไบค์เลยนะพอๆบิ๊กไบค์เลยนะขนาดมันเนาะ ก็ มา มาถึงไฮไลท์เด็ดแล้ว ขอฟังเสียงท่อหน่อยครับ จัดไป โอเคครับ เอาเลยครับพี่ เบิ้ลๆหน่อยแต่ไม่ต้องไอ้นั่นมากก็ได้พี่ โอเคครับ เนื่องจากมันอยู่ในที่ที่สาธารณะเนาะเราไม่อยากจะเบิ้ลเสียงดังเพราะว่ามันไม่ใช่เขตปลอดคนนะก็คือ ก็นะครับเป็นไงบ้างครับสำหรับ วาย แซด เอฟ อาร์ สิบห้า ปี สองพันยี่สิบ นะฮะ ตัว All New ถูกใจวัยรุ่นกันไหมฮะ และรถยอดฮิตเลย สำหรับวันนี้ก็ใครที่ชอบก็อย่าลืมฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe นะ แล้วก็อย่าลืมไปติดตามที่ช่องพี่ของพี่เขาด้วยนะ ชื่อช่อง
ที เอ็ม เค Biker Channel ครับ
โอเคครับ ก็ถ้าใครอยากให้ทำคลิปรีวิวรถสวยๆอย่างนี้ก็คอมเมนต์ไว้ด้านล่างนะ แล้วก็อย่าลืม กด sub กดกระดิ่งกันด้วย เพื่อเป็นกำลังใจให้กับ Oshi Biker นะ วันนี้ขอลาไปก่อน สวัสดีครับ
เอามาเซ บี เอ็น เค Festival มาสิ